ดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ รักในความลับ Our Secrets โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันนี้เลยค่ะ และในเวอร์ชันซีรีส์ก็ได้นักแสดงนำอย่างเฉินเจ๋อหยวนนะคะ หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากบทบาทในซีรีส์เรื่องเซียวฮุยประกบคู่กันกับสวีเมิ่งเจี๋ยนะคะ หนึ่งในสมาชิกวง Rocket Girl 101 นั่นเองค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของติงเซี่ยนสาวน้อยน่ารักผู้ที่ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็น เป็นคนเงียบๆเดินทางย้ายบ้านมาที่เมืองซันไห่กับครอบครัวนะคะ ซึ่งการย้ายมาครั้งนี้ก็ทำให้ติงเซี่ยนของเราได้เจอกับคู่หมั้นในวัยเด็กของเธอด้วย ที่เจอปุ๊บก็ไม่อยากจะเจออีกเลย เพราะคำพูดถักถางของเราเพื่อนของโจซือเย่ค่ะ ชายหนุ่มมาดนิ่ง เรียนเก่ง มุ่งมั่นมีเป้าหมายความฝันในชีวิต รวมถึงมีนิสัยกล้าตัดสินใจ เรียกง่ายๆ คือนิสัยต่างกันลิบลับกับติงเซียนของเราเลยค่ะทุกคน ซึ่งนอกจากจะเป็นคู่หมั้นในวัยเด็กกันแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเพื่อนบ้านกัน และกำลังจะเป็นเพื่อนร่วมห้องกันที่บังเอิญว่าจะกระชับความสัมพันธ์เป็นเพื่อนร่วมโต๊ะแล้วด้วย จะรอดไหมเนี่ย โดยที่การใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนม.4 เทอมใหม่ของติงเซียนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะทุกคน จากนิสัยทุนเดิมที่เราเป็นคนแบบเงียบๆอยู่แล้วนะ ดันมาเจอกับเพื่อนร่วมห้องที่เป็นเด็ก gifted อัจฉริยะที่ช่างแตกต่างกับตัวเองแบบสิ้นเชิง แอบกดดันอยู่เล็กๆค่ะ เล่นทำเอาติงเซียนของเราไปไม่เป็นเลยค่ะทุกคน แต่โชคก็ยังจะพอที่จะเข้าข้างติงเซียนอยู่เล็กน้อยค่ะ เมื่อได้เจอกับรุ่นพี่นะที่เคยอยู่บ้านเดียวกันมาก่อน เจอคนบ้านเดียวกันนั่นเองนะคะ อย่างซูป๋อฉง รุ่นพี่ผู้เข้าใจจิตใจของติงเซียนอย่างแท้จริง ที่คอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำในการปรับตัวได้เป็นอย่างดี จนติงเซียนของเรานะคะ พอที่จะปรับตัวได้บวกกับที่แท้จริงแล้วนั้นซือเย่พ่อหนุ่มหล่ออัจฉริยะของเรานั้นไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรอย่างที่คิดนะ แถมความจริงเนี่ยนิสัยยังใจดี ช่วยเหลือติงเซียนทุกอย่างด้วยทำแบบแอบๆด้วยนะทุกคน ทั้งแบบว่าเรื่องย้ายโต๊ะเรียนให้กับติงเซียนนะคะ ปกป้องติงเซียนโดยที่แบบว่ายอมหนีออกมาจากค่ายเก็บตัวโอลิมปิกนะ แล้วแบบไปช่วยติงเซียน แล้วก็กลับมารับโทษในการวิ่งรอบสนาม มันมีความฟินมันมีความละมุนอยู่เบาๆทุกคนอยากให้ตามไปดูค่ะ จนแอบเกิดเป็นความรู้สึกดีๆที่ทั้งสองคนเริ่มมีให้กันแล้วด้วยนะทางคนดูอย่างเราก็ ฟินไปกับความน่ารักกุ๊กกิ๊กวัยใสวัยเรียนของทั้งสองคนจริงๆค่ะแต่ว่าก็ไม่มีใครนะยอมเผยความในใจครั้งนี้และ ยังมีการสัญญากันอีกด้วยนะว่าจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยชิงหัวด้วยกัน จะทำได้ไหมนะจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าแต่ใดๆก็คือบทน่ารักค่ะบทดีมีความแบบกลมๆของตัวละครนะแฝงไปด้วยความสัมพันธ์ของครอบครัวโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของแม่และติงเซียนค่ะที่แบบว่า เล่าแบบเห็นถึงมุมมองความคิดของทั้งสองฝั่งของทั้งความรู้สึกของฝั่งแม่และฝั่งติงเซียนออกมาได้เป็นอย่างดีมากมีความแล้วดูแบบอ๋อนี่แหละใช่เลยแม่จะคิดแบบนี้แล้วเราอ่ะผู้ซึ่งเป็นลูกก็จะคิดแบบนี้ดูแล้วมันมีความเรียวมากอยากให้ทุกคนไปดูดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แวะมาบอกด้วยนะคะโดยที่ว่ามีบางครั้งนะมีพ่อของติงเซียนและซูเย่นี่แหละที่คอยเป็นเหมือนตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของแม่ลูกในครั้งนี้ค่ะ และอีกเรื่องที่โดดเด่นของเรื่องนี้เลยคือความเคารพในสิทธิ์ของลูกและล้ำลึกไปอีกคือลูกสาวที่ควรมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการเลือกเส้นทางชีวิตของตนเองบทลึกนะคะแต่ว่าถ่ายทอดออกมาได้เข้าใจง่ายและเห็นภาพมากแฝงไปด้วยความน่ารักในช่วงเวลาวัยเรียนคือดีไปหมดเลยความแอบทำอะไรลับๆให้ตลอดของซือเย่ที่แบบโอ๊ยจะแอบทำให้ไปถึงไหนแวะบอกความจริงกับติงเซียนบ้างก็ได้ความฟินความน่ารักมาเต็มนะคะเคมีคู่พระนางก็ดีเล่นได้น่ารักทั้งคู่ติงเซียนก็คือยิ้มหวานมากซือเย่ก็คือ มีดวงตากลมที่แบบว่ามองด้วยความละมุนตลอดซึ่งนอกจากนี้นั้นนะคะยังมีแบบว่าเหล่ากลุ่มเพื่อนที่คอยสนับสนุนความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะทุกคน โดยเฉพาะจูฉีกับสาตีที่เราต้องไปเอาใจช่วยคู่นี้หนักมากหน่อยค่ะเพราะเขาก็พ่อแง่แม่งอนกันมานานไม่รู้ว่าจะ ลงเอยอย่างไรแล้วที่แน่ๆเราจะได้เห็นวีรกรรมเรื่องราวสนุกๆต่างๆของติงเซียนและซูเย่ค่ะกับผองเพื่อนที่ช่วงชีวิตในวัยเรียนเนี่ยก่อเรื่องอะไรไว้บ้างดูแล้วมีความย้อนวัยนิดนึงด้วยความที่แบบว่า background ฉากหลังของเรื่องนะคะที่เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนมัธยมดูแล้วก็มีความแบบ ผ่านมาเนิ่นนานเหลือเกิน ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อค่ะว่าสัญญาที่ทั้งสองคนมีให้กันที่สอบเข้ามอชิงหัวให้ได้นั้นเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่ และถ้าเป็นจริงแล้วเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างติงเซียนและซูเย่ก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัย ความทรงจำในรั้วโรงเรียนของทั้งสองและผองเพื่อนจะสนุกสนานเฮฮาและฟินขนาดไหน ตามไปเอาใจช่วยทั้งหมดกันต่อได้ใน รักในความลับ Our Secret อย่าลืมตามไปรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย